ทหารเขมร BHQ สุดแสบอัดคลิปแลบลิ้นโชว์เสียมก่อนกลายร่างเป็น BBQ หลังโดนย่างทั้งเป็นจาก F-16 ด้วยไข่เบอร์ศูนย์ โดยก็ต้องบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบนะเมนหลังมาล่าสุดนะครับการสู้รบระหว่างไทยเขมรได้สิ้นสุดลงไปกว่าสัปดาห์แล้วก็เริ่มจะมีคลิปในเหตุการณ์ทยอยมาให้ทุกคนได้ชมกันจากทั้งฝ่ายทหารไทยกับทหารเขมรโดยมาล่าสุดนะครับก็ได้มีคลิปจากเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาของหน่วย BHQ กำลังเคลื่อนพลไปที่ปราสาทตาควายหนึ่งวันก่อนเจอ F-16 ทิ้งไข่เบอร์ศูนย์ก่อนหายสาบสูญมีรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงระบุว่าก่อนถึงเส้นตายหยุดยิงเขมรได้ลุกคืบอย่างหนักด้วยการส่งกำลังพลจากกองบัญชาการองครักษ์ BHQ และหน่วยรบพิเศษรวม สี่ กองร้อยเข้าสู่พื้นที่ตาควายซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงที่มีการปะทะรุนแรงที่สุดโดยมีเป้าหมายชัดเจนคือยึดปราสาทตาควายให้ได้ก่อนเวลาเที่ยงคืนโดยหน่วย BHQ ได้เคลื่อนกำลังเข้าไปในบริเวณปราสาทตาควายในขณะเดียวกันหน่วยรบพิเศษของไทยก็ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เดียวกันทำให้เกิดการเผชิญหน้าและตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายโดยทั้งสองฝ่ายต่างจับตากันอย่างเข้มงวดมีรายงานการปะทะเพื่อควบคุมพื้นที่ในขณะที่ช่วงดึกมีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวนสองลำปฏิบัติภารกิจโจมตีเชิงยุทธศาสตร์บริเวณพื้นที่รอบปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยภารกิจครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังสนับสนุนและทำลายจุดตั้งปืนใหญ่ของเขมรซึ่งใช้ยิงโจมตีแนวกำลังทหารไทยในสมรภูมิปราสาทตาควายในรายงานระบุว่าภารกิจดำเนินไปอย่างแม่นยำและประสบความสำเร็จก่อนที่เครื่องบินทั้งสองลำจะเดินทางกลับฐานได้อย่างปลอดภัยการโจมตีทางอากาศครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากฝ่ายเขมรได้ส่งกำลังรบพิเศษหลายกองร้อยพร้อมยานเกราะเข้าประชิดพื้นที่และพยายามบุกยึดปราสาทตาควายให้ได้ก่อนเส้นตายตามข้อตกลงหยุดยิงและล่าสุดครับก็มีคลิปบันทึกเหตุการณ์ของหน่วยพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ของเขมรที่เดินทางออกจากกรุงพนมเปญเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หรือหนึ่งวันก่อนถูกทิ้งไข่เบอร์ศูนย์ในวันที่ ยี่สิบแปด โดยคลิปนี้ถูกส่งไปยังแฟนของทหาร BHQ ก่อนขาดการติดต่อในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่ผ่านมา โดยมีรายละเอียดว่ามันแลบลิ้น ประมาณว่าเสร็จแน่พวกเสียม แต่สุดท้ายมันนั่นแหละที่เสร็จ F-16 และล่าสุด สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊กคุณวาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความระบุว่าปราสาทตาควายที่ไม่เหมือนเดิมหลังจาก ยี่สิบสี่ ปราสาทตาควายกลายเป็นสมรภูมิรบอีกครั้ง ทหารเขมรเข้ายึดและทำเป็นฐานที่มั่นทางทหารทั้งบังเกอร์ทั้งอาวุธปืนกล อาร์ พี จี นอกจากนี้จากกรณีเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด แฟนเพจเฟซบุ๊กกองทัพบกทันกระแส
ឆាំងឆាំងឬ ត្រូន
ซึ่งเป็นหนึ่งในเพจสื่อสารทางการของกองทัพบกได้เปิดเผยว่าทหารช่างจากกองทัพภาคที่สามร่วมทำการสนับสนุนกองทัพภาคที่สองในการทำความสะอาดเก็บกวาดสนามรบบริเวณภูมะเขือโดยพบสรรพาวุธจำนวนมากของเขมรโดยเฉพาะทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าไหนไอ้เฮงรัตนาบอกไม่ใช้ทุ่นบึ้มแต่ไทยยึดได้เยอะมากโดยเฉพาะหากย้อนไปในช่วงการสู้รบระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เฟซบุ๊กคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าแยกภารกิจเข้าเป้าส่งไข่ด้วยการใช้ทาง F สิบหก และกริปเพนขึ้นบินทิ้งบอมสองแนวรบภูมะเขือและตาเมือนธมโดยเหตุทหารเขมรกำลังตั้งอาวุธวิธีโค้งปืนใหญ่หมายจะส่องภูมะเขือหลังทหารไทยปักธงไทยยึดเบ็ดเสร็จแถมเสริมกำลังจะยึดปราสาทตาเมือนธมหลังพบทหารเขมรยิงใส่ปราสาทแบบไม่สนเป็นโบราณสถานไทยแล้วไหนเคลมว่าเป็นของเขมรแต่กลับยิงทำลายให้เสียหายเองจนทำให้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีกองทัพอากาศใช้ทั้งเครื่องบิน F สิบหก และกริปเพนในสองแนวรบทั้งที่ภูมะเขือศรีสะเกษและปราสาทตาเมือนธมแม้จะเป็นการบินที่เสี่ยงเพราะฝ่ายเขมรเตรียมจรวดต่อสู้อากาศยาน เค เอส หนึ่ง ซี ไว้ก็ตามแต่หน้าที่ต้องปกป้องกำลังรบและปกป้องประชาชนและมาล่าสุดทางเพจกรุงเทพวันนี้ก็ได้โพสต์คลิปสีหน้าของทหารเขมรที่กำลังหลบ F สิบหก ของไทยที่บ่งบอกว่ากำลังช็อกเป็นอย่างมากโดยทางเพจระบุข้อความว่าสีหน้าของทหารเขมรที่ภูมะเขือตอนหลบ F สิบหก ตามโขดหินอย่างสิ้นหวังและนอกจากนี้ทางเพจยังได้โพสต์คลิปที่ทหารเขมรถ่ายไว้โชว์หลุมไข่ยักษ์ของ F สิบหก เอาไว้ด้วยโดยทางเพจระบุว่าทหารเขมรถ่ายคลิปโชว์หลุมบึ้มจาก F สิบหก จำนวนสองหลุมอย่างภาคภูมิใจที่ได้เจอโดยหารู้ไม่ว่าใต้ลงไปมีแต่ศพ BHQ ที่ตอนนี้กลายเป็น BBQ ฝังดินไปแล้ว
បាទបងប្អូននេះទុកជាប្រវត្តិសាស្ត្របាទនេះកណោដីបងប្អូនបាទជម្រៅប្រហែលជាបួនម៉ែត្របងប្អូនប្រហែលជាបួនម៉ែត្របាទធំបងប្អូនបាទនេះគ្រាប់យន្តហោះបាទពីរកន្លែងនោះនៅក្នុងមួយកន្លែងទៀតបងប្អូននោះគ្រាប់ធំណាស់នេះបងប្អូនបាទបងប្អូនមើលឃើញតាមវីដេអូថតឃើញតូចហ្នឹងដៅទៅហុំប្រហែលជាដប់ប្រាំម៉ែត្របួនជ្រុងបងបាទបងប្អូនបាទដប់ប្រាំម៉ែត្របួនជ្រុងនេះ
ឆាំងឆាំងឬត្រូន
ក្លាហានអត់អត់ស៊ូអត់ស៊ូពួកយើងស៊ូបន្តទៀតដើម្បីទឹកដីយើងដើម្បីជាតិរបស់យើងពួកយើងតស៊ូដើម្បីទឹកដីមិនឲ្យបាត់បង់សុខចិត្តបាត់មនុស្សដើម្បីការពារទឹកដីដើម្បីឲ្យមានសន្តិភាពឡើងវិញពួកយើងតស៊ូជាមួយសត្រូវឈ្លានពានបន្តទៀតពួកយើងមិនខ្លាចមិនខ្លាចនឹងក្តីស្លាប់ឡើយពួកយើងនឹងប្ដូរជីវិតដើម្បីជូនជាតិជាតិជូនម្ដាយដើម្បីលះបង់ការពារទឹកដីយើងដើម្បីឲ្យគង់វង្សមិនឲ្យបាត់បង់ឡើយពួកយើងនឹងស៊ូទាំងអស់គ្នាស៊ូស៊ូស៊ូ
ជីវិតទាហានគឺពាក់ការសពគ្រប់ពេលពេលនេះខ្សែប្រយុទ្ធមុខពលកម្មដើម្បីមាតុភូមិកន្លែងដួលគឺជាផ្នូរឯសន្តានទាហានគឺជាខោអាវសពពេលពាក់ឯកសណ្ឋានទាហានគឺមានអារម្មណ៍បែបនេះពេលដែលអារម្មណ៍បែបនេះដិតជាប់ក្នុងខួរក្បាលយើងនឹងធ្វើឲ្យយើងយល់ថាគឺមានកិត្តិយសបំផុត។
បងប្អូននេះទុកជាប្រវត្តិសាស្ត្របាទនេះគណោដីបងប្អូនបាទជម្រៅប្រហែលជាបួនម៉ែត្របងប្អូនបាទប្រហែលជាបួនម៉ែត្របាទធំបងប្អូនបាទនេះគ្រាប់យន្តហោះបាទពីរកន្លែងនោះនៅក្នុងមួយកន្លែងទៀតបងប្អូននោះបាទបងប្អូននេះទុកជាប្រវត្តិសាស្ត្របាទនេះគណោដីបងប្អូនបាទជម្រៅប្រហែលជាបួនម៉ែត្របងប្អូនធំណាស់បួនម៉ែត្របាទធំបងប្អូនបាទនេះគ្រាប់យន្តហោះបាទនេះបងប្អូនបាទបងប្អូនកន្លែងនោះនៅក្នុងតាមកន្លែងថតឃើញតូចនោះដៅទំហំប្រហែលជាដប់ប្រាំម៉ែត្របួនជ្រុងបងបាទបងប្អូនបាទដប់ប្រាំម៉ែត្របួនជ្រុងនេះគ្រាប់ធំណាស់នេះបងប្អូនបាទបងប្អូនមើលឃើញតាមវីដេអូថតឃើញតូចដៅ ទំហំ ប្រហែលជា
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย
ដប់ប្រាំ ម៉ែត្របួន ជ្រុងបង បាទ បងប្អូន បាទដប់ប្រាំ ម៉ែត្របួន ជ្រុងនេះ។
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama